ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับสร้าง Collection นะหรือ Library นะครับหรือ Component ของเราเองนะครับเพื่อใช้ในการทำงานครับ คือเราได้เรียนรู้วิธีการใช้งานระบบท่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าผมมีงานท่อ PVC 8.5 PVC 13.5 แล้วก็ท่อ HDPE และตัว Collection นะครับคือตัว Library และไอตัว Object ตรงนี้ครับ มัน ไม่มีท่อขนาดเล็กคือถ้าดูตรงนี้ครับ เวลาผมสร้างเนี่ยนะครับปุ๊บมานี่อย่างนี้นะ แบบนี้แบบนี้ แล้วผมก็ make group ใช่ไหมครับ จากนั้นผมสร้างท่อเนี่ย สังเกตได้ว่าผมจะมีท่อให้เป็นท่อ diameter เล็กๆครับแบบนี้ 25 แต่เวลาเราเลือกตรงนี้ครับ ผมไม่มีให้นะเพราะว่า ท่อเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับดังนั้นเองเนี่ย เราจึงเปิดโอกาสให้ทุกคนนะสามารถจะเอา Object ของตัวเองนี่ครับมาวางได้ครับ หลักการทำยังไงนะครับเรามาดู basic ก่อนนะครับ โอเค step ที่1นะครับเราจะต้องไปสร้าง นะครับ Object ของเราเองแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นงานท่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีงานเก่าอยู่เป็นท่อ HDPE แบบ compression นะครับคือในงานขนาดเล็กๆเนี่ยท่อ HDPE จะไม่เชื่อมแบบ butt fusion นะ คือไม่เชื่อมชนนะครับแบบเอา hot plate นะครับมาแปะแล้วก็เหมือน สลายพลาสติกอะเอามาเชื่อมต่อกันนะแบบนี้จะไม่ทำนะครับก็จะเป็นแบบขัน นะครับเอาท่อมาเสียบตรงนี้แล้วก็บิดบิดบิดนะมันจะ compress มันจะอัดกันเข้าไปแบบนี้ครับนะซึ่ง ผมก็ไปใช้ Product Connect ซึ่งเป็น plugin นะที่ผมทำไว้นะครับซึ่งก็จะมีท่อ ที่ ทำนะครับอยู่แบบนี้นะครับก็จะมีท่อ จริงๆกำลังทำท่อ PPR ด้วยจริงๆทุกคนทำเองของตัวเองได้นะ ไม่ยากครับก็จะมีท่อนี่ HDPE นะครับก็จะมีท่อ นี่แบบ compression นะครับแล้วก็ ทุกคนลองเลือกดูแล้วกันนะมันก็มีท่อเยอะแยะนะครับตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่ามันมีดังนั้นเองเนี่ยเมื่อเอามาสร้างเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็มาวางแบบนี้เรียงแบบนี้ครับแล้วก็ปรับแกน นะครับตรงนี้สำคัญมากแกนนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ทุกคนต้องสังเกตแกนเองนะคือผมอยากให้ทุกคนช่วยใช้เซนส์นะครับ คือในการวางเนี่ย สมมติผมใช้ท่อ HDPE 125 แล้วผมก็เอาหน้าแปลนบอร์ดเป็น 125 นะครับแล้วก็ผมเอา Butterfly Valve เป็น 125 เนี่ยครับ กดโอเคเนี่ย สังเกตนะครับว่าใน Object ตัวเนี้ย นี่ครับตัวนี้ครับ ถ้าเราเข้าไปข้างในนะ ดับคลิกเข้าไปข้างในครับ จะเห็นนะครับว่าแกนน้ำเงินเนี่ยมันจะพุ่งออกแบบนี้ แล้วแกนเขียวพุ่งขึ้น แบบนี้ครับดังนั้นเองเนี่ยเวลาเราจะทำ object แต่ละตัวเนี่ยเราต้องกำหนดแกนของมันเนี่ยให้สอดคล้องกันกับ object ที่เป็นค่าตั้งต้นครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้ามันเป็น ending แบบนี้ครับแกนน้ำเงินต้องวิ่งเข้าหาท่อ เข้าใจไหมครับทุกคน เช่นเดียวกันนะถ้าเป็น socket ครับ เห็นไหมครับ ส่วน แกนน้ำเงินครับเซนผ่าน center วิ่งด้านนี้แกนน้ำเงินนะครับผมไล่ดูอันนี้ blue นะวิ่งตามแนวนี้ ส่วนแกนเขียวและแดงครับอย่างนี้ อะไรก็ตามที่เป็นส่วนที่ยื่นนะครับที่ต้องการหมุนเนี่ยให้แกนเขียวนะ วิ่งขึ้นตามแนวนั้นครับอย่างนี้ butterfly valve เนี่ยไอ้ส่วนนี้คือส่วนที่หมุนครับแล้วก็เอาแกนเขียววิ่งขึ้นตามแนวนี้ นะครับหรือ3ทางก็วิ่งขึ้นตามแนวนี้ ประมาณนี้ครับลองเล่นเองนะอันนี้ผม ไม่สอนละเอียดนะเพราะว่าอันนี้เป็นคนทดลองใช้ทุกคนก็ลองเอาไปเริ่มต้นดูก็ไปสร้างครับดังนั้นเองเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาทำงานนะครับ การเปลี่ยนแกนเนี่ยเช็คแกนเนี่ยแนะนำให้ใช้ Culick Axis นะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนแกนได้ง่ายมากนะครับ นี่เห็นไหมคือไปดูนะผมสอนทำคลิปสอนไปแล้ววันนี้ไม่ได้สอน Culick Axis ใช่ไหมครับแกนน้ำเงินวิ่งขึ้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 น นะครับ แกนน้ำเงินวิ่งด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่อย่างงี้ในส่วน ball valve สังเกตนะ ball valve เนี่ย ที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับก็จะมีแกนเนี่ยสามทางไหมครับแกนเขียววิ่งตามแนวของ3ทาง นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มี โน่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำนะครับทุกคนก็ ลองดูนะอ่ะโอเควิธีการนะครับก็คือผมก็จะเริ่มต้นในการทำในส่วนที่เป็นตัวอ่ะสมมติผมเอาตัว อะไรดีล่ะข้องอกันแหละ นะครับผมทำข้องอวิธีการคือผมก็จะนะครับ คลิกขวานะครับที่ตัวท่อนะ แล้วก็กด save as นะครับคลิกขวาแล้วก็ save as จากนั้นนะครับตอนนี้สำคัญมากครับเราจะต้องเอาไปเซฟ นะครับในตำแหน่งไหนครับ root file ของ SketchUp เลยครับ ก็ไปที่คำสั่งนะครับ drive C drive C นะครับ คือไปที่ drive C นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่งนะครับ user จากนั้นนะครับให้เราไปที่ user ครับ ซึ่งเป็น username ของเรานะครับที่ใช้ในการทำงาน SketchUp ครับ ก็คือในโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับก็จะมีชื่อ user ของเราถูกไหมครับก็เป็น drive C user นะครับแล้วก็ user แล้วก็เลือก app data ตัวนี้สำคัญมากนะครับ app data นะครับ ซึ่งปกติแล้ว App Data เนี่ยบางทีเนี่ยมันซ่อนอยู่ครับ ทุกคนต้องไปยกเลิกการซ่อนก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีการซ่อนอยู่นะครับ เราก็ต้องไปยกเลิกการซ่อนก่อนนะครับ ผมเข้าไป App Data นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง roaming แล้วไปที่คำสั่ง SketchUp นะครับ นี่คือตัวอย่างให้ดูครับ แล้วก็ไปเวอร์ชัน2024 จากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง SketchUp และไปที่ plugin เรียบร้อยครับ นี่คือ root folder ของโปรแกรม SketchUp ครับ plugin จะอยู่ตรงนี้ เวลาติดตั้งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับดังนั้นสรุปนะครับ ไปที่คำสั่ง drive C user แล้วก็เลือก user name ของเราครับ ตรงนี้สำคัญมากนะ user name นะครับ จากนั้น app data ถ้าไม่มีนะ unhide ก่อนนะครับ มันจะมีการซ่อนอยู่ hidden อยู่ครับ roaming SketchUp SketchUp 2024 SketchUp แล้วก็ folder plugin ครับ ก็เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ มันจะเจอ qpipe2 เห็นไหมครับ ตรงนี้บริเวณนี้ qpipe2 ซึ่งแนะนำว่าถ้าอยากจะเข้า qpipe2 ง่ายๆนะครับ plugin นะครับ ให้เราเข้ามาที่ qpipe2 จากนั้นมาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าโมเดล ไอ้โมเดลตรงนี้แหละครับ มันคือสิ่งที่เรามาฝากโฟลเดอร์ได้ครับ ผมก็มาที่โมเดลนะ แล้วตอนนี้ผมอยากจะสร้าง shortcut มันให้อยู่ในด้านเดสก์ท็อป คือให้มันเข้าง่ายขึ้นนะครับ วิธีการนะครับมีหลายวิธีนะ ถ้าเราคลิกขวาที่โมเดลนะครับ แล้วเราไปที่ Windows นะครับ มีคำว่า send to ไปที่คลิกขวาตรงนี้นะ โมเดลนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งนะครับ send to ไอ้ที่ send to เนี่ยครับ ให้เราเลือก send to นะ แบบอะไรครับ นี่ desktop create shortcut ก็คือว่าให้มันนะครับ มาสร้าง shortcut send to นะ แล้ว create shortcut ก็คือทำทางลัดที่หน้า desktop เข้าใจไหมครับ อันนี้คือวิธีการที่ง่ายสุดนะ คลิก จากนั้นเวลาเรากลับไปที่ desktop ครับ มันก็จะมีหน้าครับ เห็นไหมครับ model shortcut โผล่ขึ้นมา พอนึกออกไหมครับ และตอนนี้เวลาเข้าก็จะเข้าง่ายละ อันนี้คือหลักการครับ เนี่ยนะครับ เอาละ เราก็มาเริ่มต้นนะครับ โดยการทำงานครับ เดี๋ยวผมจะย้าย SketchUp ตรงนี้มาไว้ด้านนี้ แล้วผมก็จะเอาหน้านะครับ ตัว Desktop มา แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ Model Shortcut เรียบร้อยครับ ตรงนี้เสร็จแล้วให้ทุกคนดูนะ เอาละ ผมก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ก่อน ในตัว HDPE มันก็จะมีคำว่า ending กับ socket อยู่ เห็นไหมครับ ending กับ socket ก็คือในตัว HDPE เนี่ย มันก็จะมี ending กับ socket เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้ของเราข้องอเนี่ย ผมจะเอาเป็น เนื่องจากข้องอตรงนี้นะครับ มันควรจะเป็น ending นะครับ ผมก็มาที่ ending จากนั้นนะครับผมก็จะเพิ่มคลิกขวานะ ในโฟลเดอร์นี้นะครับเนี่ย ending เนี่ยโฟลเดอร์เนี้ยผมก็จะมา สร้างโฟลเดอร์ new นะครับโฟลเดอร์และผมก็ตั้งชื่อว่า elbow แล้วก็วงเล็บเป็นแบบ compression เพื่อให้รู้ว่ามันคือ elbow compression เรียบร้อยครับ อันนี้ผมได้ละ เสร็จ จากนั้นนะครับผมก็จะสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะ new folder ไอ้ตัวนี้เป็น socket ผมก็ถอยหลังไปที่ HDPE แล้ว socket ผมก็จะใส่คลิกขวานะครับ new folder แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า ball valve และวงเล็บครับ compression เพื่อบอกหน่อยว่ามันเป็นแบบ compression ไม่ใช่เป็นแบบเชื่อมชน นี่คือตัวอย่างให้ดูนะครับ เรียบร้อยละ เอาละตอนนี้เมื่อผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ คราวนี้ผมก็จะเซฟ คลิกขวา ดูแกนให้ดีนะครับ แกนผมเนี่ย เอาด้านน้ำเงินออกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมเอาแกนน้ำเงินออกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ย โอเค คราวนี้ผมก็จะคลิกขวาครับ แล้วก็ save as แล้วผมก็จะเอาไปเซฟตรงตำแหน่ง ตัวนี้ครับ ของตัว HDPE ซึ่งเป็นตำแหน่ง ending โอเคไหมครับ ตำแหน่ง ending นะ ซึ่งผมก็จะเลือก ตัว elbow compression แล้ว save ครับ คลิกขวา save as จริงๆ มันมีคำสั่ง save หลายตัวพร้อมกันได้ด้วยก็ได้นะครับ ไปดูเองแล้วกันนะ นี่ save as คือจริงๆ เราสามารถดัมออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ไปสร้าง Collection ของเราเองได้ครับ ทีเดียวเลยเดี๋ยวผม ค่อยสอนทีหลังนะ ตอน plugin มันสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โอเค จากนั้นผมจะไปที่ ball valve ครับ ไปไหนละ ball valve นี่ตรงนี้ ball valve ผมก็จะคลิกขวาครับ save as แล้วผมก็ไปที่ตัว socket นะครับ แล้วเลือก butterfly valve ball valve compression save คลิกขวา save คลิกขวา save คลิกขวา save เรียบร้อยครับ และตอนนี้นะครับ ผมแค่ปิดโปรแกรมครับ ต้องปิดโปรแกรมนะ ให้โปรแกรมมันรันนะครับ จากนั้นนะครับ เปิดโปรแกรมใหม่ครับ รอสักครู่ครับ โอเค และตอนนี้ครับ ผมจะเริ่มแล้วนะ ผมก็จะลากท่อครับ เป็นท่อขนาดเล็กนะ ไม่มีนะ ก็ลาก แล้วผมก็จะมีวาล์วตรงนี้ make group ครับ กดตัว G นะ ผมฟัดเจ้าคัดไว้ท่อ HDPE ครับ แล้วก็เลือกท่อ 20 จากนั้นนะครับ ending เนี่ย ผมเลือกเป็นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีตัว elbow compression ผมเลือกท่อ 20 ครับ ตัวนี้ นะครับ socket ผมเลือกเป็น ball valve compression 20 กดโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ แต่คราวนี้ทุกคนสังเกตไหมครับว่าตัวแกนเนี่ย มันผิดด้าน เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนแกนมัน เห็นไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ยทำยังไง วิธีการนะครับก็คือเราก็มาแก้ อันนี้เทคนิคผมนะ ก็คือเราก็เดี๋ยวพี่เข้ามาข้างในนี่ครับ แล้วเข้ามาข้างในอีกทีนะ ตรงเนี้ย เราก็หมุนครับ นี่ ให้มันตรงครับ อย่างเงี้ยครับ นี่คือเทคนิคครับ เห็นไหม แล้วเราก็เลื่อนครับ อันนี้คือการเซตนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนให้มันพอดี สมมติเอาแค่นี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ อย่างเงี้ย เรียบร้อยละ ตอนนี้ครับเราก็จะได้นะครับ ข้องอตัวนี้มานะครับ จากนั้นนะครับเราก็แค่คลิกขวาครับ แล้วก็ save as กลับไปครับที่ตัวเดิมของเรา เนี่ยครับ โฟลเดอร์อะไรอะ โฟลเดอร์เป็น HDPE เนาะ แล้วก็เป็น ending ก็เป็น elbow ครับ นี่ครับ อย่างเงี้ย และตอนนี้ครับ แล้วก็ save ทับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นมาเนี่ย เราก็ไปเลือกอีกตัวหนึ่งมา นี่การปรับแกนนะครับ เลือกตัวหนึ่งมา แล้วก็ไปเลือกนะครับ ending แบบ elbow ครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวต่อไปเป็น 225 นี่ครับ เอากดโอเค นี่ครับ เห็นไหมถ้ามันได้ก็โอเคนะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เช็คดูว่าตัวไหนแกนมันผิด นี่ครับ แล้วก็เป็นตัว 32 เนี่ยครับ พอนึกออกไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู ลองสร้างใหม่ คราวนี้ผมลองสร้างใหม่ เดี๋ยวผมลองอีกครั้งนึงนะ คราวนี้ผมจะลองสร้างอีกครั้งหนึ่ง โอเค กด ผมก็เลือกอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เหมือนเดิมเลย 20 แล้วก็เป็น elbow 20 นะครับ แล้วก็ ball valve 20 กดโอเค เห็นไหมครับ ข้องอมันก็จะมาแบบนี้ พอดีเป๊ะ จากนั้นผมก็หมุนได้เลยครับ นี่มันมีคำสั่ง rotate ไหมครับ ปึ๊บ นี่ โอ้โห easy ไหมครับทุกคน นี่ไง ได้ละ จากนั้นผมก็ลากเส้นต่อ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ แล้วผมก็ลากมาตรงนี้ แต่ผมต้องทำทีละด้านไง G แล้วก็สร้างต่อ นี่ครับ แต่ตอนนี้ ending เนี่ยผมก็จะไม่มีนะ ผมก็จะไม่มี ending none กดโอเค เรียบร้อย จากนั้นผมก็สร้างต่อตรงนี้ ให้มีนะครับ elbow แล้วก็หมุน หมุนแนวนี้ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย แล้วเราก็อยากจะปรับก็ปรับเองครับ เนี่ย เราสามารถสเกลได้ คือต้องบอกก่อนว่า HDPE เนี่ย มันสามารถที่จะเลื่อนได้เองนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ ปุ๊บ แล้วก็กด G สร้างนะครับ จากนั้นมันก็เป็นตรงนี้ นี่คือตัวอย่างนะ เพราะว่าในกรณีที่เราต้องการสร้างข้องอของตัวเองครับ ในตัวเวอร์ชันนี้ครับ เราไม่สามารถจะให้ auto ได้นะ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ลองดูทุกคนนะครับ ไม่ยากครับ สวัสดีครับ